ย้อนชีวิตสุดรันทด นางเอกดัง บ้านจน ต้องแคะกระปุกใช้เงินวันละห้าบาท เรียกได้ว่าชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ สำหรับนักแสดงสาวแนท อนิพรณ์ เจ้าของตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ล่าสุดได้มาเปิดใจย้อนเล่าชีวิตสุดลำบากผ่านรายการ Club Friday Show โดยพี่ฉอดสายทิพย์ได้เผยคลิปสัมภาษณ์สั้นๆ พร้อมระบุว่า แนท อนิพรณ์ ชีวิตต้องมารันทดใช้เงินวันละห้าบาท ต้องเข้ามากรุงเทพใหม่ๆ ซึ่งแนท อนิพรณ์ย้อนเล่าว่าแบบนี้เรียกว่าสู้ชีวิตหรือเปล่า เพราะทำแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆ คือการปลูกผักกินเองออกกำลังกาย เพราะจะไม่ได้ป่วยเข้าโรงพยาบาลแล้วต้องเสียเงิน ตอนที่เข้ามากรุงเทพใหม่ๆ หนูมีกระปุกออมสินที่หนูเก็บไว้ที่บ้านตั้งแต่เด็กๆ คำนวณแล้วว่าเงินในกระปุกออมสินมันต้องใช้ประมาณวันละห้าบาท ไม่เกินเจ็ดวัน มันถึงจะอยู่ได้ถึงหนึ่งเดือน หมูยอชิ้นละห้าบาท แล้วเพื่อนหนูเขาก็ปลูกข้าวมาแล้วก็กินน้ำกินอะไรเอา คิดในใจโอ๊ยชีวิตอย่างมารันทดแท้วะ